ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota Yaris Cross นะครับก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับในการที่เราทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเรามาดูครับนี่ก็คือตัวอุปกรณ์นะครับก็เป็นลำโพงชุดหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับลำโพงหลังเป็นลำโพง coax นะครับวันนี้เราได้เลือกลำโพงนะครับของทางค่าย Hertz ครับมาทำการติดตั้งเข้ามาในระบบนะครับในการเลือกที่ใช้ตัวลำโพง Hertz หนึ่งครับมีความไว sensitivity สูงนะครับถึง เก้าสิบสี่ ดี บี ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับกำลังวัตต์หนึ่งวัตต์นะครับถ้าเราเลือกความไว sensitivity สูงถึง เก้าสิบสี่ ดี บี ปุ๊บเนี่ยมันจะเพิ่มความดังขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งมันก็จะ match กับเจ้าตัว front ของเจ้าตัว Toyota Yaris Cross นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับในการเลือกคัดสรรเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับเข้ามาทำการติดตั้งในรถ Toyota Yaris Cross คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการติดตั้งนะครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติและทิศเสียงที่สมจริงนะครับได้ Sound Stage นะครับอยู่บนแดชบอร์ดนะฮะเรามาดูกันครับดูกันไปเรื่อยๆนะฮะดูเทคนิคของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับอันนี้เราถอดออกมานะครับตัวลำโพงเดิมก็จะเป็นของทางค่าย Pioneer นะฮะเดี๋ยวเราทำการถอดออกมานี่คือขั้นตอนในการเก็บรักษาอุปกรณ์ต่างๆที่เราได้ทำการถอดออกมานะครับแยกเป็นหมวดหมู่นะครับมีพลาสติกห่อหุ้มนะครับตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อเป็นตัว safety นะฮะนี่คือขั้นตอนในการถอดอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคอันดับแรกนะครับก็คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp คือลดค่าพวก vibration นะฮะลดค่า leak ก็คือการรั่วไหลอันนี้ลำโพงเดิมที่เป็นของทางค่าย Pioneer นะเดี๋ยวเราทำการถอดออกมานะครับเปลี่ยนลำโพงซึ่งมีความไว sensitivity สูงกว่าลำโพงซึ่งมากับทาง Toyota นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการลอกเจ้าตัวพลาสติกมานะครับลอกออกมาแล้วก็จะเห็นโครงสร้างแล้วก็จะมีช่องต่างๆนะครับช่องพวกนี้เขามีไว้เพื่ออะไรครับเพื่อใส่อุปกรณ์พวกชุดรางกระจกพวกกลอนประตูนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีช่องเพราะฉะนั้นในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปเราก็ต้องมาทำโครงสร้างพื้นฐานให้มีความแข็งแรงแล้วก็ลดค่า leak ก็คือการรั่วไหลนะครับนี่คือขั้นตอนนะฮะในการถอดนะครับลองดูนะครับเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงานไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็นการถอดขั้วออกมานะฮะซึ่งหลักการทำงานของเจ้าตัวลำโพงก็ไม่มีอะไรก็มีแค่ขั้วบวกขั้วลบนะฮะเราก็ใช้เป็นปลั๊ก connect เข้าไปนะไม่มีการตัดต่อสายระบบประกันทุกอย่างเหมือนเดิมนะนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อทำเพื่อนสมาชิกนะครับสบายใจได้นะครับนะติดตั้งทุกอย่างเหมือนเดิมแต่สิ่งที่แตกต่างไปคือเราจะได้คุณภาพเสียงและรายละเอียดที่จะชัดเจนกว่าลำโพงเดิมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับลองดูไปเรื่อยๆฮะดูงาน damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับแล้วเพื่อนๆสมาชิกก็เปรียบเทียบข้อแตกต่างและหลักการในการติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับนี่ทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะฮะเราสร้างกับเจ้าตัว body รถเลยเห็นครับข้างล่างยังไม่ยังไม่ทำการสร้างนะครับอยู่ขั้นตอนในการสร้างเดี๋ยวเราทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับทั้งผืนเลยฮะในการสร้างกับเจ้าตัวโครงสร้าง body รถปุ๊บนะครับหนึ่งโครงสร้างของเจ้าตัว enforcement ไม่เกิดความเสียหายนะครับแล้วตัว damp มันจะยึดเกาะกับโครงสร้าง body รถนะครับยึดเกาะได้มากยิ่งขึ้นครับนี่คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะดูเทคนิคในการติดตั้งนะฮะ safety ทุกอย่างครับนี่คือเทคนิคเลยฮะตั้งเสร็จนะครับทำการปรับฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรา นำเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเห็นไหมฮะตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงดูขั้นตอนในการติดตั้งดูความปราณีตครับทุกอย่างนะครับนะครับมีเหตุและผลนะฮะแล้วดูงานติดตั้งครับสวยเนียนเนียบเห็นไหมครับแข็งแรงนะฮะขึ้นลาย body แสดงว่า damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะจนขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับเห็นไหมมันจะเพิ่มความแข็งแรงนะครับเห็นไหมนะซับเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับปั๊มเป๊กต่างๆมีเครื่องไม้เครื่องมือเฉพาะทำการปั๊มรูเป๊กนะฮะสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Toyota Yaris Cross คันนี้นะครับนี่คือขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นี่ขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง coax ดูงาน damp หน้าหลังเหมือนกับเป๊ะเลยนะครับงานสวยๆนะครับเรียบร้อยนะครับเข้าใจโครงสร้างของเจ้าตัว body รถ Toyota Yaris Cross นะครับนะครับนี่คือเจ้าตัว tweeter นะครับของค่าย Pioneer นะครับเดี๋ยวทำการถอดออกมานะครับในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter ในรถ Toyota Yaris Cross นะครับส่วนมากจะใช้ซิลิโคนหรือใช้กาวร้อนยึดนะครับแต่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับมีการนำแผ่นโลหะทำการพับและยึดโครงสร้างของตัว tweeter ชุดใหม่พร้อมกับทำการปรับมุมนะครับพอยึดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ติดตั้งตัววัสดุซับเสียงเข้าไปเห็นงานติดตั้งที่ได้มาตรฐานไหมครับเห็นไหมฮะใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนนะครับไม่เคยมองข้ามด้านซ้ายคือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับด้านขวาเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับนี่คือเทคนิคนะครับในการติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Toyota Yaris Cross คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราทำการทดสอบนะครับมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
Time to get ready. 'Cause you used to make too much out of that kind of stuff. Can you turn your head around when it kills? 'Cause the dress looks nice on you still, and it always will. I wait a long time just to see you. I'm happy to be catching up. No, we don't have to patch things up. Just turn the lights down for the thrill. 'Cause the dress looks nice on you still, and it always will on you. We should go out and dance like we used to dance. We should go out and hold hands. Lovers hold hands, and I can't tell you who's gonna last.
ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับฟังสึกมีความเพลิดเพลินนะครับฟังได้หลากหลายสไตล์มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงรถยนต์ในรถ Toyota Yaris Cross คันนี้ครับก็อย่างที่ผมได้กล่าวนะครับหนึ่งนะครับ เลือกอุปกรณ์นะครับให้ match กับเจ้าตัว front ซึ่งมากับเจ้าตัว Toyota Yaris Cross เราก็จะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end งบประมาณไม่สูงมากนะครับ การถ่ายทอดอะไรของชิ้นตีครับถ่ายทอดมาได้เป็นธรรมชาติเสียงเขาร้องโปร่งใสนะครับปลายแหลมพิ้วเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Toyota Yaris Cross คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Toyota Yaris Cross ครับอยากจะอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับและเพื่อนสมาชิกจะได้พบขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งที่ได้มาตรฐานสำหรับโปรเจกต์ในการอัปเกรดระบบเสียงรถ Toyota Yaris Cross คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ